Growina แบรนด์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติวงการเกษตรกรไทย ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเกษตรกร ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน เราเข้าใจดีถึงปัญหาที่เกษตรกรต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นพืชโตช้า ใบเหลือง รากไม่เดิน ผลผลิตไม่เต็มที่ แมลงและศัตรูพืชกวนใจ โรคเชื้อราทำลายผลผลิต และต้นทุนปุ๋ยเคมีสูง Growina จึงถูกคิดค้นและพัฒนาด้วยนวัตกรรมล่าสุด เพื่อช่วยลำเลียงอาหารและธาตุอาหารไปเลี้ยงรากและต้นได้เต็มประสิทธิภาพ ช่วยเร่งราก ขยายราก แตกแขนงไว ทำให้พืชแข็งแรง ใบเขียวเข้ม และเห็นผลจริงภายใน หนึ่งถึงสาม วัน ทุกหยดของ Growina เต็มไปด้วยคุณค่าทางชีวภาพ เช่น ฟลาโวนอยด์ สารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ช่วยให้พืชต้านทานโรคและแมลง กระตุ้นระบบภูมิต้านทานของพืช และเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมธาตุอาหาร นอกจากนี้ยังมีกรดอะมิโนกว่า ยี่สิบสอง ชนิด ช่วยสร้างโปรตีนและเอนไซม์ในพืช กระตุ้นรากให้แตกแขนง ใบเขียวเข้ม และเสริมความต้านทานต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย เช่น ภัยแล้ง ดินเค็ม หรืออุณหภูมิสูง ฮิวมิกทำหน้าที่ปรับโครงสร้างดิน กักเก็บน้ำ และธาตุอาหาร ช่วยให้พืชดูดซึมได้เต็มที่ รากแข็งแรง และส่งเสริมความอุดมสมบูรณ์ของดิน ทำให้ทุกฤดูกาลที่ปลูกพืชเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพ Growina ยังมี เอ็น พี เค แบบครบวงจร ไนโตรเจน ช่วยใบเขียว และสังเคราะห์แสง ฟอสฟอรัส ช่วยรากแข็งแรง และสร้างพลังงาน โพแทสเซียม ช่วยเพิ่มความต้านทานต่อโรคและความเครียดจากสิ่งแวดล้อม ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เพียงแค่ใบเขียว รากแข็งแรง ผลผลิตเพิ่ม แต่ยังช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี และยาฆ่าแมลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และได้ผลผลิตที่มากกว่าเดิมทั้งปริมาณและคุณภาพ ลองนึกภาพข้าวของคุณหลังใช้ Growina เพียงไม่กี่วัน รากเริ่มเดิน ใบเริ่มเขียว ต้นสมบูรณ์ แข็งแรง และผลผลิตสูงขึ้นอย่างชัดเจน มันสำปะหลัง อ้อย หรือพืชสวน ก็ได้รับผลเต็มที่ เขียวสด ผลโต รสชาติหวาน และคุณค่าทางโภชนาการสูง Growina ไม่ได้เป็นเพียงสินค้าทางการเกษตร แต่เป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคง และความยั่งยืนให้เกษตรกรไทย ช่วยให้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และสร้างพืชที่แข็งแรง ทำให้เกษตรกรวางแผนการเกษตรได้อย่างมั่นใจ ทุกหยดของ Growina ถูกออกแบบด้วยมาตรฐานความปลอดภัยและเชื่อถือได้ เพื่อให้คุณสามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง ทุกฤดูกาล คุณสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตคุณภาพสูง และสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง Growina คือสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ ที่จะช่วยให้เกษตรกรไทยก้าวสู่อนาคตที่มั่นคง และเก็บเกี่ยวผลผลิตแห่งความสำเร็จได้อย่างแท้จริง Growina คือการปลูกความหวังและเก็บเกี่ยวอนาคต